ช่วงระหว่างที่มีการเลือกตั้ง นะฮะ คณะกรรมการนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกันสังคมซึ่งปรากฏว่าคณะก้าวหน้าชนะขาดหมดเลย นะครับนั่นยิ่งเป็นสิ่งที่ดีฮะจะทำให้เห็นว่าเมื่อเขาเข้าไปบริหารจัดการเงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาทแล้ว เขาจะบริหารอย่างไรและจะมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ เกมที่เขามีการปั่นพิธาในช่วงนี้เพื่อหวังผล ต่อคณะกรรมการกองทุนประกันสังคมนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องคะแนนนิยมฮะ <coughs> ของพิธาตอนนี้ก็กลับมานำโด่ง นะครับเศรษฐาทวีสินด้วยซ้ำไปมันเกิดอะไรขึ้นเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง
ได้ได้รับฟังไหมคะ
ในภาพรวมก็คงจะต้องใช้ข้อเท็จจริงแล้วก็หลักกฎหมายในการอธิบายว่าการที่ เราดำเนินการตามกระบวนการของนิติบัญญัติไม่เท่ากับการล้มล้างนะครับเป็นกระบวนการที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญแล้วก็ตามนิติบัญญัติแล้วก็ตามข้อบังคับทุกอย่างก็คงจะต้องค่อยๆอธิบายไปว่าว่าการกระทำตรงนี้เนี่ยมันชอบด้วยกฎหมายแล้วก็ชอบด้วยรัฐธรรมนูญทุกประการถึงว่าจะมีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับก็คงจะต้องอธิบายให้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดก็ต้องพูดตรงนี้ให้ชัดแต่ในส่วนของรายละเอียดอย่างที่ผู้สื่อข่าวถามเนี่ยคงต้องรอให้เกิดขึ้นในชั้นศาลก่อนนะครับถึงจะพูดได้
มา มาถึงขั้นนี้เนี่ยอ่าอาจจะเป็นการอ่าไต่สวน อ่าที่จะก่อนที่จะมีการนัดแล้วเรายังมีความหนักใจไหมคะว่ามันอาจจะกระทบ
ไม่มีความหนักใจไม่มีความหนักใจครับเราก็มั่นใจในทั้งเรื่องของเจตนาเรื่องของการกระทำแล้วก็เรื่องของข้อเท็จจริงแล้วก็เรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะครับก็คงจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆอธิบายในในชั้นศาลแล้วก็ผมก็คิดว่าในในทางของสังคมด้วยนะครับก็คิดว่าจะได้รับความเป็นธรรมครับ
ในเบื้องต้นวันนี้ที่นำ
ความมั่นใจตอนนี้นี่คือมากน้อยแค่ไหนครับพี่
มั่นใจครับ
วันนี้หลักฐานที่จะเอามาชี้แจงต่อศาลนะคะ เราทางพรรคได้เตรียมอะไรมาบ้าง
ก็หลายเรื่องตามที่ได้โดนร้องนะครับก็คือที่ อยู่ในสำนวนของทางฝั่งผู้ร้องเราก็ต้องอธิบายว่าแต่ละสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงไหนก็ขึ้นอยู่ว่าเขาร้องเรื่องอะไรครับ
ได้เตรียมรับเอ่อรองรับผลการแบบวินิจฉัยที่กำลังจะเกิดขึ้นพรรคก้าวไกลเตรียมอะไรไว้บ้างนะครับ
ตอนนี้ไม่ได้เตรียมคำวินิจฉัยครับวันนี้ก็คือขึ้นขึ้นไต่สวนเพราะฉะนั้นในการไต่สวนก็ต้องไต่สวนด้วยข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายครับ
เมื่อวาน
วันนี้เราเอ่อส่วนตัวมีความหนักใจกับคดีนี้มากไหมคะเพราะว่า
ไม่ได้ยินเลยครับ
มีความหนักใจ
ส่วนตัวมีความหนักใจกับคดีนี้
ไม่มีความหนักใจครับก็คือได้ได้ทบทวนข้อเท็จจริงแล้วก็เตรียมตัวในการที่จะอธิบายในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็มีกระบวนการในการ ทำการเป็นการเขียนมาอธิบายแต่ว่าวันนี้ก็คงจะได้มีโอกาสได้ขึ้นไต่สวนก็จะได้พูดถึงเจตนาด้วยว่าเจตนาของผมคืออะไรนะครับในการที่จะทำให้ให้ ลดวิกฤตทางการเมืองแล้วก็เป็นทางสายกลางกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วง หนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา
ในในข้อกฎหมายของคำร้องของคดีนี้ค่ะ มันนำไปสู่เรื่องของบทลงโทษยุบพรรคไหมคะพี่หรือว่าไม่ถึง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อันนี้แค่อธิบายรายละเอียด
ไม่ได้ไม่ผมเข้าใจว่าเท่าที่อ่านดูก็คือผู้ร้องต้องการที่ ถ้า เมื่อพิจารณาข้อเท็จจริงและมีการพิจารณาคดี ไม่เป็นคุณกับผมก็คือให้ให้หยุดดำเนินการตามที่ ผู้ร้องเรียกขอเท่านั้นนะครับไม่ได้ไม่ได้มีคำว่า มีกระบวนการของการยุบพรรคก็อย่างที่อย่างที่ได้เรียนไปว่าเป็นกระบวนการทางนิติบัญญัติตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญไม่ไม่ได้หมายถึงการล้มล้างแน่นอนครับ
กังวลไหมคะว่าสุดท้ายแล้วอาจจะนำไปสู่ผลของคดีนี้ค่ะ อาจจะนำไปสู่เรื่องของการยื่นยุบพรรคในภายหลังอีกเนี่ยค่ะ
ไม่กังวลครับ
อาจจะมีแบบอาจจะมีนักร้องคนอื่น ตามมา
อันอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ก็ยังยังมั่นใจว่า ณปัจจุบันนะครับสำหรับข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับก็สามารถที่จะอธิบายได้ครับว่าว่าเป็นเป็นความความตั้งใจเป็นยังไงเจตนาเป็นยังไงนะครับถึงแม้ว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะมีคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการล้มล้างการปกครองแต่อย่างใดครับ
พี่ทิมมองเรื่องนิด้าโพลเมื่อวานนี้ยังไงครับ ที่กระแสพรรคก้าวไกลก็ยังคงมีอยู่มีการพูดถึงอยู่
อ๋อก็ ครับก็คงต้อง ต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ยัง ระลึกถึงแล้วก็ให้กำลังใจกันผ่านการทำโพลนะครับ ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆสสพนักงานสมาชิกอาสาสมัครของพรรคก้าวไกลนะครับที่ยังทำงานอย่างหนักหลังเลือกตั้งแล้วก็ยัง ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนยังไงก็ตาม สำหรับผมก็คือ ในเรื่องเกี่ยวกับโพลก็คือความนิยมก็คือตอนขึ้นอย่าหลงตอนลงอย่าท้อ แค่ สองพัน คนนะครับก็ขอบคุณทั้ง สองพัน คนนั้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า ประมาทหรือรู้สึก สบายใจว่าเออไม่ต้องทำงานแล้วก็ยิ่งจะเป็นแรงผลักดันให้เราทำงานหนักเพื่อประชาชนมากยิ่งขึ้นครับ
พิธายังคิดว่ากระแสของของคุณพิธากับตัวพรรคก้าวไกลเนี่ย จนมาถึงวันนี้เนี่ยยังยังดี ยังยังดีอยู่ไหมคะเพราะว่าเท่าที่ดูจากโพลหลาย ๆ อย่างสักอันสองอันที่ออกมาเนี่ยอย่างข่าวแห่งปีอะไรที่ออกมาก็ตัวของคุณพิธาก็ติดอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ผมผมผมมองว่าเป็นแรงผลักดันในการทำงานให้ได้ให้ได้หนักขึ้นแล้วก็ไม่ได้เป็นเป็นการที่จะบอกว่าต้อง ลดความสม่ำเสมอหรือลดคุณภาพหรือลดปริมาณในการทำงานในปีหน้าก็ขออันนี้ขอใช้อันนี้เป็นแรงผลัก
ส้มฮอตนิด้าโพลเผยเรตติ้งพิธาก้าวไกลยังแรงนำหน้านายกอุ๊งอิ๊งแล้วก็เพื่อไทย ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องคะแนนนิยมทางการเมืองไตรมาสที่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการสำรวจได้ถามบุคคลที่สนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าร้อยอันดับหนึ่งร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ พบว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลเพราะมีความเป็นผู้นำเป็นคนรุ่นใหม่วิสัยทัศน์ดีบุคลิกดีเข้าถึงประชาชนอันดับสอง นะครับร้อยละ ยี่สิบสองจุดสามห้า ระบุว่าเป็นเศรษฐาทวีสินพรรคเพื่อไทยเพราะมีความรู้ความสามารถตรงไปตรงมาชื่นชอบพรรคเพื่อไทย อันดับสาม ร้อยละ สิบแปดจุดหกศูนย์ ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้ อันดับสี่ร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ระบุว่าแพทองธารนะครับเพราะเป็นคนรุ่นใหม่นะครับชื่นชอบพรรคและนโยบายพรรคเพื่อไทยและชื่นชอบผลงานในอดีตของตระกูลชินวัตร อันดับห้าร้อยละ สองจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับ ไทยรวมไทยสร้างชาติเพราะมีความรู้ความสามารถน่าเชื่อถือตรงไปตรงมามีความสามารถ ซื่อสัตย์สุจริตอันดับหกร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ระบุว่าอนุทินชาญวีรกุลภูมิใจไทย เพราะเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มตรงไปตรงมาชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาร้อยละ เจ็ด หนึ่งจุดหกห้า ระบุว่าสุดารัตน์เกรุยาราพันธ์นะครับเพราะมีประสบการณ์ด้านการบริหารประเทศ ต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศ ต้องตั้งคำถามก่อน นะครับว่าตอนนี้พิธาอยู่ในสถานะอะไร นะครับพิธาไม่ได้เป็นสสถูกพักการทำงาน นะครับตามคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับสั่ง ให้พิธาพักการทำงานจนกว่าจะมีคำพิพากษาชัดเจนในกรณีการถือหุ้น ไอ ที วี นั่นคือประการที่หนึ่ง สอง นะครับพิธาได้ทำคุณประโยชน์อะไรให้กับประเทศบ้าง จนถึงวันนี้เราคงไม่เห็นเลยนะว่าพิธาทำคุณประโยชน์อะไรให้กับประเทศประชาชนได้ประโยชน์บ้าง นะครับแต่ ทำไมอ่ะถ้าเทียบกันระหว่างคนทำงานเนี่ยระหว่างเศรษฐา นะครับกับพิธาเนี่ยเศรษฐายังเป็นคนทำงานมีหน้าที่อำนาจมากกว่าแต่ทำไมคะแนนนิยมพิธาหรือก้าวไกลกลับดีกว่า สิ่งนี้ผมเรียนหุ้นส่วนเรียนหุ้นส่วนนะว่าเป็นปฏิบัติการที่เรียกว่า ไอ โอ หรือการสร้างข้อมูลข่าวสารนะครับหรือหลักการต่อต้านข่าวกรองทางทหารนะฮะโดยใช้นิวมีเดียหรือสื่อใหม่ฮะเป็นเครื่องมือสำคัญการทำโพลในแต่ละครั้งนะฮะก็มีสองส่วนนะส่วนหนึ่งก็ใช้การโหวตในโซเชียลมีเดียเขาก็ใช้เครื่องมือนะครับแน่นอนฮะพรรคการเมืองต่างๆก็ใช้เครื่องมือในการให้คนมาร่วมโหวต เพื่อจะได้คะแนนนิยมนะครับแต่วิธีการดูง่ายๆถามพิธาทำอะไรตำแหน่งอะไรนะครับไม่มีตำแหน่งไม่มีหน้าที่ นะครับและยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยแต่กลับมีคะแนนนิยมซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกนะ นั่นหมายความว่าเขากำลังทำปฏิบัติการที่เรียกว่า ไอ โอ เพิ่มขึ้นหลังจากคะแนนนิยมของพรรคก้าวไกลตกลงในช่วงระหว่างอะไรฮะทราบไหมฮะ ช่วงระหว่างที่มีการเลือกตั้ง นะฮะ คณะกรรมการนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประกันสังคมซึ่งปรากฏว่าคณะก้าวหน้าชนะขาดหมดเลย นะครับนั่นยิ่งเป็นสิ่งที่ดีฮะจะทำให้เห็นว่าเมื่อเขาเข้าไปบริหารจัดการเงิน สองจุดสอง ล้านล้านบาทแล้ว เขาจะบริหารอย่างไรและจะมีการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ เกมที่เขามีการปั่นพิธาในช่วงนี้เพื่อหวังผล ต่อคณะกรรมการกองทุนประกันสังคมนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล สืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล พระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษา สงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ